สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยน้ำหวานตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราอ่ะจะทำการลงทุนในหุ้นครั้งแรก ก็คือตื่นเต้นจนต้องเอากล้องออกมาถ่ายนี่แหละ คือมันก็ไม่มีอะไรมากเลยทุกคน ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ Covid-19 ยังระบาดอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้หุ้นของหลาย ๆ บริษัทเนี่ยตก ด้วยความรู้ basic เนี่ยก็คือพอราคาหุ้นตกเราซื้อพอราคามันสูงขึ้น เราก็ขายถูกไหมแล้วเราก็จะได้เงินส่วนต่างอะไรประมาณนี้ น้ำหวานเริ่มสนใจเรื่องหุ้นเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงโควิดเพิ่งระบาด ถ้าไปดูในกราฟของหุ้นหลาย ๆ ที่เนี่ยปลายกุมภาต้นมีนาคือมันดิ่งลงทุกอันเลย ไม่แน่ใจว่าทุกอันไหมแต่เท่าที่เราตรวจดูเนี่ยนะ มันก็จะประมาณนั้นแหละ ตอนแรกอะน้ำหวานก็กะจะโอเคซื้อเลยซื้อเลย แต่เราก็คิดทบทวนอีกทีว่า แล้วเราจะซื้อตัวไหนอะเราจะซื้อตัวไหนที่มันจะดีที่สุด ก็เลยไปดู YouTube ดูนั่นดูนี่เพิ่มความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนนี้น้ำหวานก็ตัดสินใจว่าจะซื้อละและที่จะพูดไปทั้งหมดวันนี้เนี่ยก็คือความคิดของน้ำหวานความรู้ของน้ำหวานคนเดียวนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเข้าใจทั้งหมดถูกหรือเปล่า หรือว่ามันจะถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะจ๊ะ และต้องบอกก่อนว่าเงินที่น้ำหวานจะเอามาลงทุนเนี่ยนะคะ น้ำหวานใช้เงินซูเปอร์ของตัวเอง เงินซูเปอร์เนี่ยมันคล้ายๆกับเงินบำเหน็จบำนาญของไทยอะถ้าน้ำหวานต้องเปรียบนะ เงินเนี่ยคือเราอะจะไปเปิดบัญชีหนึ่งในแบงก์ของเรา แล้วบัญชีนั้นอะก็คือบัญชีซูเปอร์เลย ถ้าน้ำหวานไปทำงานที่นี่น้ำหวานก็เอาบัญชีธนาคารของน้ำหวานใช่ไหมให้เขา แล้วน้ำหวานก็ต้องเอาบัญชีซูเปอร์ให้เขาเหมือนกัน เจ้าของบริษัทหรือว่าคนที่ต้องจ่ายเงินเดือนเราเนี่ยเขาก็จ่ายเงินเดือนให้เราตามปกตินะ แต่เขาก็ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ไปจ่ายเงินซูเปอร์ให้เราด้วย ถ้าเราเกิดเปลี่ยนงานไปที่นู่นที่นี่เราก็แค่เอาแบงก์ซูเปอร์ไปให้เจ้านายใหม่เราเราก็ได้เงินเหมือนเดิม ซึ่งที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่ให้ถอนจนกว่าจะครบอายุการทำงานนะคะ น่าจะ 60-65 นี่แหละ
หรือถ้าจะเอาออกอ่ะมันต้องผ่านกระบวนการแบบเยอะมากก็คือใส่เอกสารใส่อะไรเงี้ยเยอะถ้าไม่ได้มีปัญหาทางการเงินจริงๆอ่ะก็ไม่ค่อยมีใครทำกันหรอก
แต่พอมีวิกฤตนี้เกิดขึ้นใช่ไหมออสเตรเลียเนี่ยก็ออกกฎมาว่าคุณสามารถถอนซูเปอร์ออกมาได้ ก็มีกฎว่าห้ามถอนเกิน 10,000 เหรียญนะ แต่ว่าน้ำหวานนะคะ เงินซูเปอร์ทั้งหมดทั้งมวลของน้ำหวานเนี่ยมีประมาณ 40,000 เอ้ยไม่ใช่ 40,000 4,800 เหรียญ น้ำหวานก็เลยถอนออกมาหมดเลย ที่จริงถ้านับจากอายุการทำงานอะน้ำหวานก็ควรจะได้เยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าเราอะทำงานแบบที่เขาจ่ายซูเปอร์กันจริงๆจังๆเนี่ยแค่2 ปีหลังนี่เองตอนที่ไปทำงานอยู่โรงแรม ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนั่นแหละว่าทุกอย่างมันตกใช่ไหมน้ำหวานก็ไม่อยากเอาเงินเก็บตัวเองอะไปลงทุน เพราะมันคือเงินเก็บถูกปะแต่เงินซูเปอร์มันเหมือนเงินที่เราเก็บไว้โดยไม่รู้ตัวไง เราก็เลยจะเอาเงินนั้นอะไปลงทุนก่อน ซึ่งถ้ามันเสียไปมันก็เหมือนเป็นเงินที่เราไม่เคยมีอยู่แล้วอะความคิดปลอบใจตัวเองนะ ถ้าเราเสียจริง ๆ อะไรอย่างนี้ ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้วนะ เท่าที่คิดดู โอเค เงิน 4,000 เหรียญใช่ไหมเอ้ย เงิน 4,800 ใช่ไหมน้ำหวานจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็ 2,000 แรกก็ลงทุนที่นึง อีก 2,000 อีกที่นึง แล้วก็อีก 500 ก็เอาไปลงทุนในกองทุนรวมนะคะ ที่เหลือเศษๆเนี่ยก็เอาไว้กินขนมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเค ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ก็จะเข้าไปในแบงก์ของน้ำหวานก่อน แล้วมันก็จะมีให้ไปตรง ANZ Share Investing นะคะ Account เนี้ยคือเราต้องไปเปิดกับธนาคารอย่างเดียวนะคะ แล้วเราจะมีบัญชีสำหรับการเล่นหุ้นด้วย คือเราต้องโอนเงินเข้าบัญชีนั้น ซึ่งน้ำหวานก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คืนนี้ก็เป็นครั้งแรกที่น้ำหวานซื้อนะ ก็เลยไม่แน่ใจ น่าจะไปตรงนี้ เราก็จะไปที่ซื้อ buy นะคะ เราจะซื้อใช่ไหม แล้วนี่ก็จะเป็นที่ที่เราแบบใส่ไปว่าเราจะซื้อของบริษัทไหนของน้ำหวานนะคะ คือเอาง่ายๆเลย แบงค์ที่น้ำหวานใช้อยู่นี่แหละ ANZ น้ำหวานจะซื้อของมันนี่แหละค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเงินต่อ unit นะ 15.87 เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนราคาน้อยสุดของวันนี้ มันตกไปที่ 15.80 นะคะ ซึ่งถ้าเราจะซื้อตอนนี้เนี่ยมัน 16.6 อ่ะ เราต้องคิดคำนวณนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้นั่งอยู่หน้าจอคอมดูทุกๆนาที ทุกๆนาที ถ้ามันลดเราถึงซื้อใช่ไหม คือเราจะเข้ามาซื้อเลยอ่ะ เอาไงดี
A few moments later.
เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือหุ้น 2 ตัวที่น้ำหวานซื้อไปนะคะ อย่างละประมาณ 2,000 เหรียญ ก็มี ANZ กับ CBA นะคะ ของ ANZ เนี่ย ถ้าคุณเห็นว่ามันเป็น 15.80 ต่อ unit ใช่ไหม คือน้ำหวานอะใส่เข้าไปว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันตกไปจนถึงราคานั้นเนี่ย ก็คือให้มันซื้ออัตโนมัติเลย ตอนนี้ก็คือเหมือนเราแค่ออเดอร์ไว้อะค่ะ ถ้าราคามันตกไปตรงจุดนั้นเนี่ย เขาถึงจะซื้อให้เรา แต่ว่าของ CBA ก็คือซื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ กลับมาแล้ว โอ้ยการเสียเงินนี่มันช่างง่ายดายอะไรขนาดนี้เนี่ย ก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะต้องรอให้เวลากับมันให้หุ้นมันขึ้นเราก็ถึงจะขายไปนะคะ ที่เลือก2อย่างนี้นะคะ เพราะว่า 1 น้ำหวานอะความรู้รอบตัวก็คือไม่ค่อยมีบริษัทไหนดี บริษัทไหนไม่ดี เราก็เลยใช้สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับมันนี่แหละ ซึ่งก็คือธนาคารที่ฉันเปิดบัญชีด้วย แล้วก็ดูใน dividend yield ของเขาด้วยนะคะ ก็เหมือนว่าพอครบไตรมาสนี้ป่ะเขาเรียก เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการที่เรามีหุ้นในนั้นด้วย เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์แบ่ง ไม่ใช่ว่าเราซื้อแล้วเรารอขายอย่างเดียวนะ ก็มีเปรียบเทียบราคาปกติ ราคาที่มันตก แล้วก็ระดับความห่าง หรือว่าเปอร์เซ็นต์การปันผลนะคะ อาจจะมี payout ratio ด้วยว่าเขา payout เยอะไหม ที่เหลือก็เป็นแบบสัญชาตญาณหรือจิตใจล้วนๆนะไม่ได้ดูตัวเลขอะไรเลยตอนแรกเนี่ยน้ำหวานก็ดูพวกสายการบินไว้นะเพราะว่าตอนนี้อ่ะอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมไม่ค่อยมีใครเดินทางเราก็เลยคิดว่าสายการบินเนี่ยหุ้นมันจะต้องตกแน่นอนก็ไปดู search ดูหลายๆสายการบินมาแล้วเนี่ยมันก็ตกแหละแต่ว่าราคาที่เรามาเปรียบเทียบกันกับแบงก์ของน้ำหวานเนี่ยไม่รู้อะเรารู้สึกว่าเราเอาอันนี้ดีกว่าก็แค่นั้นเลยเหตุผลง่ายๆคือไม่ได้เปรียบเทียบตารางแบบ balance sheet หรือว่าไม่ได้เปรียบเทียบอะไรมากมายเลยก็ถ้าจะให้รอออกคลิปนี้ตอนที่เราได้ปันผลหรือว่าตอนที่เราจะขายเนี่ยก็คงต้องดองไว้ไปอีกเป็นปีแหละนะหวานว่ายังไงก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะไปละบ๊ายบาย